สวัสดีครับน้องเน่ นะครับนะฮะ เจาะแก้มกับพี่ไปได้กี่เดือนแล้วนะ
สองเดือนครับ
สองเดือนเลยเหรอที่ใส่มานะครับนะฮะเมื่อก่อนไม่ได้เป็นลักยิ้มอย่างนี้นะนะฮะอันนี้ฝั่งนี้ถอดเองเหรอนะฮะครับนะฮะเดี๋ยวพี่บอกให้ประคบน้ำอุ่นด้วยนะเพราะยังมีแข็งๆนิดนึงนะครับนะแต่ก็รักษาได้ดีครับนะขอชมเชยนะขอชมเชยแล้วก็ยินดีด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้พี่ถอดอีกข้างหนึ่งให้นะครับนะฮะนะ นะ อ่ายิ้มหน่อยสิ แอบนะฮะโอเคเนาะลึกๆครับนะฮะครับนะฮะครับครับ ครับ ปากครับ ครับน้องเน่ก็มาถอดออกครับนะฮะนะฮะเราก็จะดูว่าเป็นอะไรไหมนะครับนะฮะอัพอ่ะ ก็ปรากฏว่าไม่เป็นไรครับนะฮะเดี๋ยวเพียงแต่มันแข็งๆนิดนึงนะนะฮะครับแล้วก็จะมีอ่า ไตข้างในนะครับก็ให้น้องเน่ประคบนะประคบน้ำอุ่นกับร้อนครับนะฮะแล้วแก้มเราแก้มเราก็จะนิ่มขึ้นเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็จะหล่อแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะได้เป็นลักยิ้มด้วยครับนะวันนี้เป็นแล้วครับนะฮะดูครับนะฮะยิ้มครับนะฮะ ยิ้มครับยิ้มเยอะๆหน่อยสิเออนะฮะโอเคครับนะฮะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่มีลักยิ้มเลยใช่ไหมนะฮะเอ้าดูสินะฮะเมื่อก่อนนี้ไม่มีลักยิ้มเลยนะนะฮะวันนี้มีลักยิ้มแล้วครับดูแลรักษาให้ดีนะครับเป็นอีกนานนะครับนะฮะพอใจนะนะฮะวันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับนะถอดฟรีนะครับนะเรียบร้อยนะเห็นบอกถอดข้างนี้ไม่ออกเพราะอะไรฮะ
มันไม่ถนัด
อ๋อไม่ถนัดนะฮะแล้วเมียถอดให้ไม่ได้ใช่ไหม เหรอทำไมไม่ให้เอาผู้ใหญ่บ้านมาถอดให้นะช่วยช่วยกันนะครับโอเคขอบคุณน้องเน่มากครับนะฮะสวัสดีครับนะฮะครับ